ครับ แล้ว แล้วตัวหนึ่งครับโอ้ โอ้ใหญ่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  แล้วครับ น้องเอ้ย เอาอีกแล้วโอ้มีแต่ปลาสูตรตัวงามครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้กับป๋าแยวบ้านทุ่งสิมา ที่เหลื่อมปลากระสูดเบิงเลาะน้องนี่แหละครับ น้องอยู่เลาะบ้าน หมาหนึ่งกำลังลงมาครับ นี่ก็ โอ้ ว่ากำลังลงมา นี่ก็สิ หาตีเบิงครับพี่น้อง ครับเบิงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ป๋าแยวบ้านทุ่งเนี่ยด้วยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดจังได อาชีพ ทำมาหากินบ้านนอกเฮา ก็ หาไปเป็นบางมือบางวันไปครับ ไป อันแหละเอาลุยครับ นี่เหลี่ยมผมเฮ็ดเองครับ เฮ็ดเอง หลอกคุกะคุกะ ยังตามปากกลางเลยครับพี่น้อง ครับล่ำแล้วครับ ปลาอย่างมุน โอ้ปลากระสูดตัวนี้ครับ ล่ำแล้วล่ำแล้ว โอ้ ล่ำแล้วครับพี่น้อง ปลากระสูดปลากระสูดครับ โอ้ลมแห้งแห้ง ปลากระสูดครับ ครับรุ่นแล้วครับ รุ่นแล้วครับ น้องเอ้ย เอาอีกแล้วโอ้ สองตัวแล้วครับ สองตัวแล้ว ครับ ถึงอีกแล้วครับ ตัวที่สามนะครับ อุ้ย หลุด จ้อยครับพี่น้องเอ้ย หลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับจะอยู่มาอยู่เกี่ยวปลาอยู่ครับ ไป หลุดกับป่าอยู่ติดติดป่า โอ้ โอ้ อยู่อยู่ครับ โอ้โอ้ โอ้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  สามตัวแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ โอ้ไม่ได้ติดปากเลยติดเงี้ยงครับ ติดข้างก็อยู่ครับ โอ้ถึงแล้วครับ เกี่ยวแหน่ แหน่หลายพวกครับพี่น้อง โอ้ อ้วน โอ้ สี่ตัวนะครับ ปลากสูด โอ้เต็มเป้าเลยวันนี้ตัวเนี้ย เนี่ย แล้วครับตัวหนึ่งครับ ครับ ถึงแล้วตัวหนึ่งครับ โอ้ โอ้ แล้วครับ ตัวนึงครับ โอ้ อีกแล้วครับ ครับ อีกแล้ว แล้วตัวหนึ่งครับโอ้ โอ้ใหญ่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  เออ มาแล้วครับ ตอนนี้ใหญ่ โอ้ลมแรงครับ พี่น้อง วันนี้ล่าปลากระสูด ได้ กี่ตัวมั้งเนี่ย ลืมนับครับ พี่น้อง ได้พอต้มพอแกงอยู่ สวัสดีครับวันนี้ก็ กลับบ้านก่อน มาตกเบ็ดปลาสูตรครับก็เลย สิกลับ บ้านกลับเฮือนก่อนเด้อพี่น้อง เอฟซีสู้ๆคน พี่ทั้ง ไหนทั้งไหนก็ กดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแยวบ้านทุ่งได้เด้อครับพี่น้องเอ้ยครับหมานอยู่ตัวครับมือนี้ ครับ มีแต่ปลาสูตรตัวงามครับหมานอีหลีมือนี้ครับ <laughs> ไปกลับเฮือนก่อนเด้อ นี่เบ็ดครับ